สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมชาติไมครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ไมคราฟแบบทีมครับ คือ เขาจะมีแทมจะมีทีมแดง ทีมฟ้าทีม เขียว ซึ่งเราจะแรนดอมกันเอง มาแบบนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ ผมขอลดเสียงกันครับ โอเค ไปกันเลย มันจะมีอยู่หลายเซิร์ฟเลยครับ ก็เหมือนปกติ แต่ผมจะเอาอันนี้ ยิ่งมีคนเยอะยิ่งดีครับ โอ้ตอนนี้ผมได้มาเป็นทีมสีเขียวครับ นี่ไง สีเขียวก็มาพอดีเลย เราดูได้จากตรงตัวทีครับ อ๋อ ผมมาก็เริ่มเลยเหรอ ของหมดแล้ว ท่านผู้ชม แล้วผมก็ใส่กลับ ตอนนี้ผมทีมเขียว ผมต้องดูสีเขียว โอเค ตามไปเลย เนี่ยครับ มันจะดูได้จากตรงนี้ อ่า ตอนนี้เราก็ ไปเรื่อยๆครับ อืม มีของเหรอ ของกะ ไม่เอา ก็ติด เฮ้ย อย่าทิ้งกันไป เราทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ รอด้วย โอเค มัน มันเอาแต่หากล่องนะ อ๋อโห ตอนนี้ครับ โป๊ะเลย ตอนนี้ทีมสีฟ้ามีหนึ่งครับ ตอนนี้เขามีน้อยมากๆ เดี๋ยวผมขอดู ว่าไง มันมีอะไรให้ดู ชัดเลยครับ เขาออกจากเกม แต่ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เป็นไรครับ แค่นี้ผมลุยเดี่ยวได้ แต่ว่าผมต้องย่อไว้เพื่อความปลอดภัยครับ ผมต้องเติบโตไปเรื่อยๆครับ มันจะมีตัวขึ้นครับ ซึ่งทีมน้ำเงินกับทีมแดงสามารถที่จะฆ่าเราได้เลย แล้วตอนนี้ก็เราต้องหาไปเรื่อยๆครับ บางครั้งผมก็ได้ของโหด บางครั้งก็อ่อนมาก อืมก็บางอันก็ดี บางอันก็ไม่ดี แต่ว่า โอ้โห นั่นมันทีมแดง ผมเห็นชื่อเขาแล้วครับ มีคนเดียวด้วย แต่ว่าเรื่องยุ่งน่ะเหรอ ก็ไม่ยุ่งเด็ดขาด ผมต้องไปต้นไม้แบบนี้ ซัดซ้อไปเรื่อยๆ แล้วก็ย่อ เขาทีมเขาก็จะไม่เห็นเรา มาเลย นายมาเลย ฉันไม่กลัวอยู่แล้ว ผมจะคอยจ้องมันเรื่อยๆ อันนี้จะไปไหนต่อแล้ววะ ไม่ ผมต้องใช้หลักการนี้ แล้วทำไมไปไม่ได้ แต่ว่ามันต้องกระโดดตลอดเวลาเลยครับ แต่ระหว่าง อืม อันนี้ผ่านไปแล้ว ผมจะ ถ้าเกิดว่าเราได้เลือกครับ ระหว่าง นั่นไง นั่นไง ชัดเลย ผมต้องย่อไว้เพราะอย่างนี้นี่แหละครับ ถ้าผมไม่ย่อ โอ้โห นี่มันสอง ผมสู้เขาไม่ไหวแล้ว ตอนนี้มีผมคนเดียวแล้วเนี่ย โอ้โห มันจะจัดเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวมันดี ดีมาก ตอนนี้ครับ ผมได้เหล็กครบชุดแล้วครับ เนี่ยครับ ครบเลย แต่ว่าผมยังไงยังไงผมก็ต้องซัดซ้อไปเรื่อยๆ เพราะยังไงยังไงผมก็แพ้อยู่ดี อย่างนี้ผมต้องรอไปเรื่อยๆ ถ้าถึงรอบตัดสินเนี่ย รู้เลยครับ แต่ผมว่านะ ทีมสีแดงน่าจะชนะ เพราะมีตั้งสามคน อีกสามนาทีครับ เฮ้ยทำไมเนี่ย ไม่เอา เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง นั้นก็ผมจะลัดเลาะไปเรื่อยๆ โอ้โห มีคนเห็นแล้ว เอล อืม งานเข้าแล้วครับ มีคนเห็นเราแล้ว โอ้ รีบหนีแล้ว เราจะไม่ เดี๋ยวถ้ามันเห็นเข้าครับ มันจะ พากันมาลุมกันเลย นี่ขนาดผมย่อมันไม่รับพอเหรอ ไม่เอานะ ถ้ามันย่อผมก็ย่อ เราผมก็จะไม่เห็นแล้วเขาก็จะไม่เห็น เออ ตอนนี้เราเข้าใกล้เจ้าฝั่งแดงเรื่อยๆแล้วครับ มีสองคน อ้าว แล้วมันตายแล้วเหรอ ที่จริงทีมผมอะมันตั้ง ที่จริงตอนนี้น่าจะเหลือสองคนอะเขาออกอะ เป็นอะไรไม่รู้ครับ เขาป๊อตมากเลย ซึ่งบางครั้งผมก็ ชอบรัดอย่างเงี้ย ไม่ใช่บางครั้งประจำเลยครับ